คืนนี้จับตาฝนขยายวงกว้าง อีสานตอนล่าง เหนือ กลางตอนล่าง สี่สิบสี่ จังหวัดรับมือฝน หนักแรงมากสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่สีเหลือง พื้นที่สีแดง พื้นที่ฝน รวมถึงเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค และการคาดการณ์ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า พื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน พื้นที่ฝนที่ตกจริงในขณะนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ จากเรดาร์นะครับ ดาวเทียมในขณะนี้ของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เราจะเห็นได้ว่าในด้านของพื้นที่ฝนที่ตกนะครับ ภาคเหนือในขณะนี้เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ลำปาง ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี รวมถึงนะครับ บริเวณพื้นที่ สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครพนม ขอนแก่น เพชรบุรี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ระนอง รวมถึงบริเวณปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนที่ตกนะครับ ก็ยังตกเป็นหย่อมๆอยู่นะครับ ไม่ได้ตกแบบปลูพรม ในบางพื้นที่ฝนก็ไม่มีสักหยดนะครับ ฝนข้ามไปข้ามมา เดี๋ยวอ้อมซ้าย เดี๋ยวอ้อมขวา เดี๋ยวเบี่ยงหน้า เดี๋ยวเบี่ยงหลัง ซึ่งเมฆฝนที่ตกจริงนะครับ บางพื้นที่มืดมาราวกับจะถล่มทลาย แต่พอใกล้ถึงเมฆก็ค่อยๆสลายไป หายวับไปกับตา เหมือนกับมีมนต์ขลังอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ฝนหายไป ไม่มีมนต์ขลังอะไรทั้งสิ้นนะครับ นอกจากในด้านของความชื้นที่ยังไม่เพียงพอในพื้นที่นั้นๆ จึงยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาอย่างต่อเนื่อง ในด้านของ ร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในขณะนี้ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนาม รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เพิ่มกำลังขึ้นนะครับ จึงทำให้ในด้านของปัจจัยฝน เริ่มมีเข้ามาได้บางพื้นที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ซึ่งในคืนนี้ก็จะเน้นบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางโดยเฉพาะทางตอนล่าง ภาคตะวันออกทางตอนบน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งในด้านของงานตกก็ยังตกให้ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ โดยนะครับในด้านของบริเวณพื้นที่ที่ยังคงมีความแห้งแล้งอยู่ในช่วงระยะ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาในด้านของพื้นที่ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับบริเวณพื้นที่เมืองใหญ่ๆที่ในด้านของระบบการระบายน้ำไม่ดีนะครับรวมถึงฝนที่ตกหนักก็ทำให้เกิดในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายได้อย่างเช่นที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกได้เกิดฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับน้ำระบายไม่ทันจึงทำให้ปิดการเรียนการสอนเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับกรณีพิเศษน้ำรอระบายในวันนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณธนรัตน์เกิดมณี รวมถึงในอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับฝนที่ตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งแอดมินเก็บภาพมาให้ชมกันนะครับจากเพจพิษณุโลกบ้านเรา รวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ตำบลโนนเมืองอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเอาภาพบรรยากาศฝนตกหนักมาให้ชมนะครับหลังจากเจอความแห้งแล้งมานานรวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วแต่ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมานะครับเห็นใจเกษตรกรทุกท่านอย่างเช่นที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางสุพรรณบุรีภาพนะครับที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพจากความเขียวชอุ่ม ที่โดนความแล้งหรือพิษของเอลนีโญจึงทำให้เกิดความแห้งตายนะครับซึ่งแอดมินไม่มั่นใจว่าภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพของพืชไร่พืชสวนอะไรกันแน่นะครับใครรับทราบก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับผมขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสมาชิกกลุ่มเตือนภัยสภาพอากาศนะครับ รวมถึงในด้านของบางพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยในช่วงนี้ต้องสวดมนต์อ้อนวอนนะครับโดยเฉพาะการแห่นางแมวซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้านเพราะฝนไม่ตกลงมาเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ชาวบ้านบ้านโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาซึ่งต้องพึ่งความเชื่อวิถีโบราณนะครับคือการแห่นางแมวรอบบ้านซึ่งเชื่อว่าหลังจากทำแล้วฝนจะตกต้องตามฤดูกาลนะครับก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของวิถีชาวบ้านที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจและรวมความสามัคคีให้เป็นหนึ่งของชาวบ้านนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวไทยรวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีก็มีการแห่นางแมวแล้วนะครับในช่วงนี้ และพื้นที่ที่สามนะครับ เขตปากช่องนะครับที่คลองยางวังไทรก็มีการแห่นางแมวตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณพลายคู่เสนารักษ์ นอกจากการแห่นางแมวแล้วนะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนว่าในช่วงนี้จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับ ในหลายพื้นที่ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแต่ในบางพื้นที่ก็ยังรอฝนนะครับ คาดว่านะครับฝนจะเริ่มขึ้นแล้วโดยแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในคืนนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก น่าน สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนมากสุดในคืนนี้ อยู่ที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในด้านของร่องมรสุมพาดลงมาผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำชายฝั่งเวียดนามตอนกลาง ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ประเทศไทย จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝน ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ซึ่งบ้านของแอดมินเองนะครับในวันนี้ฝนตกลงมาสองรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ สามนาฬิกาจนถึงเช้า และตกอีกในช่วงบ่ายนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ตกไม่หนักนะครับ ตกแค่รินๆปรอยๆเท่านั้น พื้นที่ไหนมีฝนตกหนักตกแรงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่ง บริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ลพบุรี นครสวรรค์ สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่ง บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ สิงหาคม ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้เป็นช่วงๆนะครับ ตกได้บางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ